สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชาเชิดช่วง
ดิฉันนางสาวกัญญพัฒน์อินตะปัญญา
กระผมนายณัฐดนัยต้อนไล่
ดิฉันนางสาวชลดาเตือนสติ
ดิฉันนางสาวธิติการบานแย้ม
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ
เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง
ปีที่ สิบแปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้โครงงาน
เด็กดีมีน้ำยา จิตอาสานำพาความสะอาด
ค่ะสำหรับปัญหาในปัจจุบัน โรงเรียนของพวกเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ไม่มีนักการภารโรง และเพื่อเป็นการส่งเสริมอัตลักษณ์คุณธรรม และได้ความรับผิดชอบ เราจึงได้แบ่งเขตพื้นที่ ให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น ร่วมกันดูแลรักษาความสะอาด ตั้งแต่ห้องเรียนของตนเองและเขตรับผิดชอบ จากการสังเกตนักเรียนบางคนมาโรงเรียนสาย และมีพฤติกรรมติดเล่นโทรศัพท์มือถือ จึงส่งผลให้ไม่ได้ทำเขตรับผิดชอบ และนักเรียนบางคนยังขาดจิตอาสาในการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม จึงเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราได้ร่วมมือกันแก้ไขปัญหาดังกล่าวภายในโรงเรียน โดยได้จัดทำโครงงานคุณธรรมเรื่อง เด็กดีมีน้ำยาจิตอาสานำพาความสะอาด
การดำเนินการโครงงาน กิจกรรมที่ หนึ่ง มาโรงเรียนก่อน เจ็ดโมงห้าสิบ ค่ะ คือนักเรียนต้องมาโรงเรียนก่อน เจ็ดโมงห้าสิบ เพื่อมาช่วยกันทำความสะอาดเขตพื้นที่ ก่อนที่จะทำกิจกรรมหน้าเสาธงค่ะ กิจกรรมที่ สอง รับผิดชอบทำความสะอาดเขตพื้นที่ คือนักเรียนแต่ละระดับชั้น ต้องช่วยกันทำความสะอาดเขตพื้นที่ในเขตที่ตนเองได้รับมอบหมาย และในทุกสิ้นเดือนจะมีการรวบรวมคะแนน เพื่อมอบเกียรติบัตรให้กับชั้นที่ทำความสะอาดได้มากที่สุดค่ะ โดยในระหว่างการดำเนินกิจกรรม พวกเราได้คิดค้นน้ำยาถูพื้นขึ้นมา ช่วยในการทำความสะอาด ส่วนในการตรวจสอบมีการประเมินผลกิจกรรมเดือนละหนึ่งครั้ง
หลักธรรมและคำสอนของในหลวง หลักธรรมที่ใช้คืออิทธิบาทสี่เป็นหลักธรรมที่สามารถนำมาปรับใช้ในเรื่องของการทำงานให้ประสบความสำเร็จ คำสอนของในหลวง เราใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินงาน หลักการทรงงาน ประหยัด เรียบง่าย ได้ประโยชน์สูงสุด คือเราทำน้ำยาถูพื้นใช้เอง เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ และนอกจากนี้ เรายังใช้แนวทางพระราชดำริโครงการจิตอาสาพระราชทานของในหลวงรัชกาลที่ สิบ เราทำความดีด้วยหัวใจ คือการช่วยเหลือผู้อื่น เสียสละเวลา แรงกาย แรงใจ และสติปัญญา ในการทำงานที่เป็นสาธารณประโยชน์โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆค่ะ
ในการทำความสะอาดเขตที่ได้รับผิดชอบ พวกเรามีการใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้น ที่ซื้อตามท้องตลาด ซึ่งช่วยขจัดคราบสิ่งสกปรกฝังแน่นที่ติดอยู่กับพื้น ได้ดีกว่าการใช้ผ้าขี้ริ้วซักกับน้ำเพียงอย่างเดียว และยังสามารถขจัดเชื้อโรคได้อีกด้วย แต่ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นมีราคาค่อนข้างแพง พวกเราจึงมีความคิดที่จะผลิตน้ำยาทำความสะอาดพื้น ขึ้นมาใช้เองเพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายของโรงเรียน โดยอาศัยหลักการทางวิทยาศาสตร์มาใช้
นี้พวกเรามีการนำน้ำยาถูพื้นของเราไปทำความสะอาดลานวัดในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพื่อทำให้สภาพอากาศโดยรอบ เอื้ออำนวยต่อผู้ที่มาทำบุญ และนอกจากนี้พวกเรามีการนำน้ำยาถูพื้นของเราไปแจกจ่ายให้กับองค์กรต่างๆในชุมชน เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลหนองกลับ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองกลับครับผม
พวกเรากลุ่ม
เยาวชนต้นกล้าคุณธรรม โรงเรียนหนองกลับวิทยาคม
วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ